สวัสดีค่ะ พบกับน้องกีตาร์นะคะ วันนี้จะพามาดูผ้าทอเครือแดงนะคะของแม่จิน วันนี้นะคะลายที่เราจะมาพูดคุยกันจะเป็นลายนาคโอบผกานะคะ แต่ว่าความพิเศษของลายนี้นะคะ เป็นผ้าทอผืนแรกของเครือแดงนะคะ ปกติเนี่ยลายนี้เราจะรู้จักกันใน นาคโอบผกาของเครือดำนะคะ ซึ่งจะเป็นสีเข้มๆโทนมืดๆสีสดๆนะคะ ผืนนี้เรามาดูกันว่าถ้าเอามาทอลงเครือแดงแล้ว สีจะเป็นยังไงนะคะ มาดูกันเลยค่ะ แม่เอเต้เลย ก็ออกจากไม้ก่อนนะคะ นี่ลายของเขานะคะ ตัวนี้นะคะจกสี่เส้นนะคะ ถ้าสังเกตดูโอ้โหฝ้ายตรงนี้นะคะ แน่นๆเลยนะคะ ถ้าเราจก ใช้ ฝ้ายจำนวนเยอะนะคะ ลายมันจะยิ่งแน่นนะคะ ลายมันจะนูนขึ้นสวยมาก ผืนนี้นะคะทอเป็นผ้าฝ้ายล้วนนะคะ ซึ่งความพิเศษคือเราใช้สีฟ้านะคะ เป็นสีฟ้าสดนะคะ ปกติเนี่ยสีฟ้ามันจะไม่สดขนาดนี้ แต่ว่าอันนี้คือเป็นสีฟ้าจากฝ้าย ที่เราย้อมน้ำที่หนึ่งปกติเนี่ยมันจะมีน้ำที่หนึ่งน้ำที่สองน้ำที่สามแล้วถ้าเราย้อมไปเรื่อยๆเนี่ยสีตรงปลายๆเนี่ยน้ำสองน้ำสามเนี่ยสีมันจะเริ่มจืด แต่อันนี้นะคะ จะเป็นสีฟ้าน้ำที่หนึ่งเลยนะคะ เบอร์ที่หนึ่งก็คือว่าย้อมครั้งแรกจะออกมาเป็นสีนี้เลยนะคะ มันจะสดมากนะคะ แบบนี้ตามนี้เลยนะคะ ชื่อลายนะคะก็คือลายนาคโอบผกานะคะ เราจะนับเป็นหับนะคะ อันนี้คือหับที่หนึ่งนะคะ ก็ลักษณะเป็นหัวนาค อันนี้คือหับที่สองนะคะ แล้วก็จะมีลายดอกไม้ข้างในนะคะ ตอนนี้กำลังทอในรูปแล้วเนี่ยจะมี3ลูกนะคะ ก็คือมี3หับอยู่1 2 3อันนี้นะคะ ซึ่งเต็มผืนแล้วเนี่ยจะมีประมาณ7 ถึง 8ลูก อันนี้ก็คือว่าเหมือนผ้าทอเครือดำเป๊ะเลย จะมีลายดอกบัวตองเหมือนกันนะคะ อันนี้ความพิเศษคือมีดอกหมากตอมนะคะ ตัวนี้เพิ่มเข้ามานะคะ ก็ฝากติดตามผลงานไว้ด้วยนะคะ ผืนนี้เป็นอีกผืนที่น่าจับจองนะคะ ผืนนี้เป็นต้นฉบับเลยบอกเลยว่าแม่จินไม่เคยทอลายนาคอุปกาที่เป็นสีแดงที่เป็นเครือแดงเลยนะคะสำหรับใครที่ชอบสีสดใสนะคะ โทนแบบฉูดฉาดร้อนแรงนะคะ ก็ผืนนี้ไม่น่าพลาดนะคะ น่าจะจับจองกันเก็บไว้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ กดสอบถามในเพจไทยลื้อได้นะคะ หรือว่าติดต่อน้องกีตาร์ได้นะคะ มีเบอร์โทรขึ้นอยู่สำหรับวันนี้นะคะ ขอฝากไปด้วยผลงานของแม่จินสุดสวยผืนนี้เลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจแล้วก็ติดตามรับชมน้องกีตาร์มาเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณอีกครั้งนึงค่ะ สวัสดีค่ะ